วิลเลียม เจมส์ ซิดิสโคตรอัจฉริยะผู้ล้มเหลว หากถามว่าใครคือคนที่อัจฉริยะที่สุดในโลก หลายคนอาจจะบอกว่าไอน์สไตน์ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ไอน์สไตน์ที่ฉลาดที่สุดในโลกแต่เป็นวิลเลียม เจมส์ ซิดิสผู้นี้นี่เอง วิลเลียม เจมส์ ซิดิสเป็นชาวรัสเซีย เกิดวันที่ 1 เมษายน คศ 1898 ผู้ที่สมาคมทางด้าน IQ ให้ฉายาว่า Universal Genius คืออาจจะต้องให้โลกแตกเสียก่อนถึงจะเจอคน IQ สูงอย่างนี้อีกสักคน ซึ่ง IQ ของเขาประมาณอยู่ที่ 260-300 เลยทีเดียวในขณะที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มี IQ ประมาณ 160 พ่อและแม่ของเขาเป็นหมออพยพมาจากรัสเซีย ซึ่งวงตระกูลสายของพ่อของซิดิสจะฉลาดกันมากๆ ว่ากันว่าคนตระกูลนี้สามารถคิดทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้เร็วกว่านักวิชาการเก่งๆ ถึง 10 เท่า 1 ขวบเขาสะกดคำทุกคำได้ถูกต้อง 1 ขวบครึ่งสามารถอ่านหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ได้ 2 ขวบสามารถเรียนรู้ภาษาลาตินอด้วยตัวเอง 3 ขวบสามารถพิมพ์ดีดและส่งจดหมายสั่งของเล่นมาให้ตัวเอง 4 ขวบสามารถอ่านนิยาย ภาษาลาตินอได้ 6 ขวบเรียนวิชาตรรกศาสตร์ของอริสโตเติลและเริ่มเรียนภาษารัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมัน ฮีบรู ตุรกี อาร์เมเนียน และช่วงเดียวกันนี้เขาเริ่มเรียนกายวิภาคโดยเข้า Grammar School และจบในเวลา 7 เดือนเท่านั้น 7 ขวบสอบผ่าน Harvard Medical School Anatomy Exam 8 ขวบเขียนหนังสือเกี่ยวกับ Anatomy และ Astronomy ออกมาทั้งหมด 4 เล่มและสามารถพูดภาษาได้ 10 ภาษาอย่างคล่องแคล่ว 8 ขวบสอบ Entrance Exam ของมหาลัย MIT ผ่าน 10 ขวบพบข้อผิดพลาดของหนังสือของโจเซ อารอยส์อาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 11 ขวบเป็นผู้ที่เข้าศึกษาที่ฮาร์วาร์ดที่อายุน้อยที่สุด 12 ขวบความฉลาดด้านคณิตศาสตร์ของซีดิสก็ทำให้ชมรมคณิตศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยอมให้เขาเป็นผู้บรรยายเป็นอาจารย์สอนแก่นักศึกษาคนอื่นๆ อายุ 16 จบจากฮาร์วาร์ดหลังจากนั้นในปีต่อมาก็เข้ามาศึกษาต่อ Harvard Law School ในด้านภาษาการเรียนรู้ของเขาถึงจุดสุดยอดที่ว่านับจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครในโลกสามารถทำได้อย่างเขาตลอดกาลคือการเรียนรู้ภาษาอย่างคล่องแคล่วภายใน1วันต่อภาษาและในภายหลังเขาสามารถพูดสนทนาเขียนอ่านได้อย่างคล่องแคล่วมากถึง 200 ภาษา แต่ดูเหมือนว่าตอนเรียนที่ฮาร์วาร์ดเขากลับไม่เป็นอย่างที่ทุกๆคนคาดหวังเอาไว้เนื่องจากผลการเรียนเขาอยู่ในระดับปกติทั้งที่ควรจะดีเลิศนอกจากนี้ยังก่อปัญหาและถูกจับในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดการก่อจราจล ชีวิตเขาในภายหลังแทบเรียกว่าล้มเหลวเพราะงานก็ไม่เอาเรียนก็ไม่เรียนทั้งๆที่เป็นบุคคลที่มี IQ สูงและฉลาดที่สุดในโลกมีหลายกระแสบอกว่าเป็นเพราะพ่อแม่ของเขาที่ค่อนข้างกดดันเขาในวัยเด็กและไม่ได้เล่นสนุกเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปบางกระแสก็บอกว่าเป็นเพราะเขาฉลาดจนเกินไปและปรับตัวเข้ากับสังคมไม่ได้ และด้วยความฉลาดของซิดิสเขาเคยถึงขั้นสร้างภาษาของตนเองด้วยซ้ำ โดยเขาได้เคยเขียนหนังสือเกี่ยวกับภาษาใหม่ของตนเรียกว่า Wondergut โดยเป็นการผสมผสานระหว่างภาษาต่างๆ เช่นละติน กรีก เยอรมัน และฝรั่งเศส ซิดิสเสียชีวิตตอนอายุได้ 56 ปีในปี 1923 ขณะที่กำลังเขียนหนังสือเรื่อง The Psychology of the Folktale โดยเขามีผลงานตีพิมพ์หนังสือ 17 เล่ม และบทความในนิตยสาร 50 เรื่อง วันนี้หากลองถามคนทั่วไปว่าใครที่ฉลาดที่สุดในโลกคงมีแต่คนตอบว่าไอน์สไตน์ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าซิดิสเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดที่โลกเราเคยมีมา ที่ไอน์สไตน์ดังได้และเป็นที่จดจำเพราะชีวิตของเขาไม่ได้ล้มเหลวเหมือนซิดิสและไอน์สไตน์ฝากไว้ ซึ่งผลงานความฉลาดของเขาส่งเสียงดังกัมปนาทเหมือนระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ซึ่งความจริงแล้วไอน์สไตน์ไม่เคยสร้างระเบิดสักลูกแต่แทบทุกคนก็จดจำเขาในฐานะเจ้าของทฤษฎีอันเป็นต้นตอของระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดในโลก จากเรื่องราวของซิดิสความฉลาดก็เรื่องหนึ่งการทิ้งร่องรอยความฉลาดไว้อย่างน่าจดจำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซิดิสใช้เวลาในชีวิตให้หมดไปกับการเรียนรู้สารพัดศาสตร์ที่น่าสนใจเขาสนใจกระทั่งศาสตร์ลึกลับต่างๆ ตลอดจนการพิสูจน์จิตวิญญาณในมิติอื่น หลายคนมองว่าซีดิสนั้นคือเหยื่อความทะเยอทะยานของผู้เป็นพ่อแม่เป็นเหยื่อของสื่อมวลชนทั้งๆที่เขาควรจะไปได้ไกลกว่านี้ และอาจเปลี่ยนโลกได้ด้วยมันสมองที่เกินคนธรรมดา ถึงแม้จะเป็นอัจฉริยะแต่หลายคนก็มองว่าชีวิตของเขานั้นล้มเหลวและน่าสงสารไม่อาจใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กทั่วๆไป และความฉลาดของเขากลับเป็นสิ่งที่พรากทุกอย่างไปจากชีวิตของเขาเอง และนี่คือเรื่องราวของวิลเลียม เจมส์ ซิดิสโคตรอัจฉริยะผู้ล้มเหลว